นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตพาเรามานะครับ รับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถยามาฮ่า MIO คันสีชมพูคันนี้นะครับ คันนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของหลอดไฟ นะครับก็ทางเจ้าของบอกว่าอายุเยอะแล้วสายตาไม่ดีนะครับ
โอเค ของอาจารย์ ดูอย่าเพิ่งเท
ก็แก้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่างเนี่ยไปใส่เป็นหลอด LED อย่างนี้มานะซึ่งครูเคยบอกแล้วว่าเวลาเราไปใส่หลอดอะไรที่มันผิดไปจากของเดิมเนี่ย มันอาจจะส่งผลดีสว่างขึ้น หรือมันอาจจะส่งผลเสียให้โคมละลาย ลามไปจนกระทั่งระบบไฟชาร์จของเราเนี่ยมีปัญหา ซึ่งคันเนี้ย จะมีปัญหาครับคือหลอดไฟ ท้ายเมื่อวานก็ขาดวันนี้ก็บอกว่าขาดอีกแล้วพร้อมกับหลอด LED ขาด เดี๋ยวครูจะให้เราสังเกตที่โคมไฟหน้านะครับเห็นไหมฮะ มันจะมีรอยไหม้เป็นทางยาวๆอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้คือครูก็สันนิษฐานว่าเนื่องจากไอ้หลอดเนี่ย มันให้ค่าความสว่างเยอะกว่าเดิมนะครับมันร้อนจัด นะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะพาเราเนี่ย ไปทำการเช็คโวลต์แบตเตอรี่
ขยับก็งอหลอก
นะทางเจ้าของรถเพิ่งจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่นะครับเพราะแบตเตอรี่ลูกเก่าเนี่ย มันเก็บไฟไม่อยู่นะครับเอามาถอดชาร์จเนี่ยมันชาร์จได้แต่พอทิ้งไว้เนี่ยโวลต์มันตกเหลือเท่าไหร่นะพี่ปุ้ย
หกกว่าอาจารย์ พูดถึงอะไรอาจารย์
เอามาชาร์จแบตเตอรี่มาชาร์จแล้วเหลือกี่โวลต์
ที่เมื่อวานฟ้าได้13กว่า
ชาร์จเข้าที่แบต13โวลต์กว่าแต่พอเอาทิ้งไว้เหลือ
12กว่า
12กว่านะครับก็มาสันนิษฐานว่า มันเก็บประจุไฟไม่อยู่นะครับ
ลูกใหม่นะ
โอเคนะเจ้าของแล้วก็คือมันสตาร์ทมือไม่ได้ด้วย นะแต่ไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกทำงานเจ้าของก็เลยไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ ก็คือลูกที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยวครูจะทำการวัดโวลต์แบตเตอรี่ให้ดูก่อนว่าโวลต์มันมีเท่าไหร่ แล้วคันเนี้ย รถคันเนี้ยได้มีการไปดัดแปลงใส่คาร์บูเรเตอร์รถ2จังหวะมานะครับ เวลามาจอดติดเครื่องเนี่ยคืออยู่ข้างหลังเนี่ยคือครูบอกเลยว่าฉุนแสบจมูกเลยนะครับท่าทางจะบริโภคน้ำมันดุเอาการอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่ะ
วัดเลยครับ
ว่าอะไรนะครับอาจารย์พิมพ์สองตัว
ได้ 12.92 นะโอเคนะก็เกินเกณฑ์ที่บอกไม่ต่ำกว่า 12.4 ทีนี้ สตาร์ทเครื่องครับ เอาจิ้มไว้สิครับ
อ๋อจิ้มเลยเหรอ
จิ้มมานะครับแล้วเดี๋ยวครูจะให้เร่งเครื่องนะครับจี้ขั้วแบตไว้ให้ดีเร่งเครื่อง
จิ้มเลยครับ
เร่งไปเลยครับ โทษนะพอดีขาครูไปโดนขาตั้งกล้องเร่งไปครับเร่งไปครับ เอาเร่งไปดิ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เร่งจนรถมันสั่นมันสะเทือนใช่ป่ะครับมันก็ยังไม่เกิน15โวลต์ อันนี้ก็ถือว่าไฟชาร์จอยู่ใน rate ปกตินะครับก็ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้มาเช็คไฟท้าย ไฟท้ายรถรุ่นนี้นะครับกับไฟหน้าเนี่ยมันเป็นไฟ AC นะเดี๋ยวครูจะ select เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ทศนิยม2ตำแหน่ง แตะที่กาวครับกับที่ขั้ว ไฟท้าย ย้ายไปอีกขั้วหนึ่งครับ พี่ปุ้ยไม่ต้องดูแล้วครับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวครูจะให้เจ้าของรถเร่ง โอเคนะตอนนี้เร่งก็ได้ประมาณ6โวลต์กว่าๆไม่เกิน7โวลต์ใช่ไหมครับแต่หลอดเป็นหลอด12โวลต์นะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะลอง select ไปที่จี้ไปที่ขั้วเดิมนะ
ครับจ้า
ครูจะเปลี่ยนไปเป็น DC ลองเร่ง โอเค พอ โอเคนะท่านจะเห็นว่าถ้าเป็น AC มันอยู่ประมาณ7โวลต์ไม่เกิน12โวลต์ ไฟชาร์จก็ไม่ได้ overcharge ไม่ได้ชาร์จเกินแต่ทำไมหลอดไฟท้ายขาดบ่อย แล้ววันนี้หลอดไฟหน้าที่เป็น LED ขาดใช่ป่ะครับ ครูก็ต้องสันนิษฐานว่า มันน่าจะเกิดจากไอตัวหลอดเนี่ยแหละมันพาให้ระบบเนี่ยเสียไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอนะครับให้ลูกศิษย์เนี่ยแกะไอหลอด LED อันนี้ออกมาดับเครื่องก่อน ทีนี้เวลาครูทำคลิปนะครับ แล้วมันมีปัญหาครูบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นกับรถคันนี้ จะมีบางท่านมาคอมเมนต์บอกว่า รถผมก็ใส่ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลย ถูกไหมรถท่านไม่มีปัญหาก็ดีแล้วครับแต่คันนี้คือเขามีปัญหา ไม่มีปัญหาท่านก็ดีแล้วท่านก็อยู่ของท่านไปมีปัญหาแล้วเดี๋ยวท่านจะได้รู้สึกเองว่าไอการไปดัดแปลงใส่หลอดนั่นโน่นนี่เนี่ย มันจะทำให้ระบบไฟเนี่ยมันอาจจะรวนได้นะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ให้วีรศักดิ์เนี่ยนะครับได้ถอดหลอดไฟหน้าออกแบมือไว้ครับ อันนี้นะครับแบใส่มือเนี่ยฮะนี่คือหลอดไฟหน้าที่เรียกว่าหลอด LED ใช่ไหมครับที่ดัดแปลงใส่กันมา ซึ่งครูสันนิษฐานว่าปัญหาของรถเขาเนี่ยมันเกิดจากไอ้หลอดอันนี้เนี่ยแหละ นะครับตอนนี้คือเราถอดออกไปแล้วนะครับถอดออกไปละตอนนี้ไฟหน้าไม่ติดนะ เสร็จแล้วครูเนี่ยนะครับไปเอาหลอดไฟท้ายเก่าๆที่ว่าไส้หลอดไฟเบรกมันขาด แล้วมันติดอยู่เฉพาะแต่ไฟหรี่หรือไฟท้ายเนี่ยเอามาลองใส่ แล้วเดี๋ยวครูจะให้ทางเจ้าของรถเนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจติดเครื่องแล้วลองเร่งเครื่องแบบสุดๆไปเลยนะครับว่า หลอดมันจะขาดไหม ถ้าหลอดนี้มันไม่ขาด เดี๋ยวครูจะเอาหลอดไฟหน้าเก่าๆที่ว่ามันขาดไปไส้หนึ่งเนี่ยจะเอามาลองต่อว่าถ้าเป็นทั้งไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเราเร่งคันเร่งเนี่ยมันจะขาดไหม มาทดลองครับมาพิสูจน์ฮะพิสูจน์ อันนี้ที่ติดนี่คือไฟท้ายนะไม่ใช่ไฟเบรกนะฮะทีนี้ลองเร่งครับ เราลองหลายๆรอบเพื่อยืนยันครับ เห็นไหมเร่งจนมันดิ้นมันสั่นเลยใช่ไหมครับยังไม่ขาดเลยใช่ป่ะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะหาหลอดไฟหน้าเก่ามาใส่พิสูจน์ต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอหาหลอดไฟหน้าก่อนนะครับดับเครื่อง กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูก็ไปหาหลอดไฟสแตนเล่เก่าที่มันขาดไปหนึ่งไส้ แล้วครูก็ขัดทำความสะอาดขั้วแล้วก็เอามาใส่ที่โคมไฟหน้า และเดี๋ยวจะพิสูจน์ดูว่าตอนเนี้ย นะครับหลอดไฟหน้าก็ใส่หลอดไฟท้ายก็ใส่แต่ทั้งสองหลอดนี่เป็นหลอดพิการนะครับคือหลอดที่มันขาดไปไส้หนึ่งไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วจะมาติดเครื่องแล้วให้ลูกศิษย์เร่งดูว่ามันจะมีปัญหาหลอดไฟขาดไหม ถ้ามันไม่ขาด นะแต่ว่าพอใส่หลอดนี้ไปแล้วมันพาให้หลอดมีปัญหาระบบไฟชาร์จไฟแสงสว่างมีปัญหาเนี่ย อันเนี้ยมันก็คือผู้ต้องสงสัย แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปสืบสวนสอบสวนเชิงลึกนะครับ
แค่
แต่ยังไงเนี่ยวันนี้ไอ้หลอดนี้มันก็ขาดเจ๊งไปแล้วนะครับติดเครื่อง
อีกเครื่องใหม่
ติดแล้วเติม อันนี้ไฟหน้านะครับอันนั้นไฟท้ายเห็นอยู่นะครับทีนี้ลองเร่งเครื่องครูจะถอยมา
เดี๋ยวช่วยจับรถ
ก็ ไม่ขาด ถึงแม้ถ้าเกิดขับจริงๆถ้าเราบิดขนาดนี้ก็ไม่รู้ความเร็วเท่าไหร่
หมดปอก
คือท่านผู้ชมต้องทำใจนะอย่างครูเนี่ยครูก็อายุ50กว่านะครับสายตามันก็จะไม่ดีตามอายุเสริมศักดิ์ดับเครื่องนะครับ สายตาก็ไม่ดีตามอายุส่วนหนึ่งถูกไหมครับ แล้วท่านอย่าลืมว่าไอ้ไฟหน้าของรถรุ่นนี้มันเป็นแค่หลอดไส้ธรรมดา แล้วไอ้โคมหรือจานฉายเนี่ยที่เขาฉาบประหลอดหรือฉาบชุบโครเมียมมาเนี่ยอย่างของคันเนี่ยเห็นไหมครับว่า ไอ้ตัวจานฉายเนี่ยมันก็ทำไมครับด่างหลุดล่อนไปตามอายุแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นชัดเจนเห็นไหมครับว่ามันมีรอยไหม้ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็คือทำไมครับเราก็ใช้หลอดแท้หลอดสแตนเล่หลอดยี่ห้อโคอิโตโคอิโตอะไรก็ว่าไป แล้วเราก็ทำไมครับเปลี่ยนไอ้โคมไฟหน้าอันนี้ใหม่ นะเวลาเปลี่ยนใหม่ก็แนะนำว่าให้ซื้อโคมแท้ท่านไปซื้อโคมของเทียมมาเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ด่าง อันนี้เดี๋ยวครูขอดูนะสแตนเล่หรืออะไร อันนี้ยังเป็นสแตนเล่อยู่นะครับท่านผู้ชมอาจจะดูยากหน่อยอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะมันสะท้อนนะอันนี้ก็เป็นโคมแท้สแตนเล่อยู่แต่ มันก็ตามอายุเนี่ยเห็นไหมครับ ไอตัวเลนนี่มันก็หมองหมอง แล้วตรงเนี้ยก็มีรอยทำไมครับไปแจมกับถนนมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยรอยถลอกอันนี้ก็ถลอก ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนท่านใดอยากจะแก้ปัญหาด้วยการไปใส่หลอด LED แล้วก็เจอปัญหาระบบไฟชาร์จไฟแสงสว่างหลอดไฟขาดบ่อย อันนี้ครูก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้ก็จะให้ เจ้าของรถลองใส่หลอดเนี่ยไปลองขี่ก่อน1คืน ถ้าไปขี่ทั้งคืนแล้วมันไม่ขาดมันไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้ เราก็ค่อยมาทำไมครับใส่หลอดไฟหน้าไฟท้ายใหม่ที่มันสมบูรณ์ ที่มันดีทั้งคู่ ส่วนอยากจะให้ไฟหน้ามันสว่างกว่านี้ก็เปลี่ยนไอ้ดวงไฟหน้าหรือโคมไฟหน้าใหม่นะครูคิดว่าราคาคงไม่กี่ร้อยบาทหรอกนะครับ นะ ก็ก่อนจบขออีกรอบนึงก็แล้วกันออกมาดูได้ว่ามันจะขาดไหม
อ่ะเปิดจับ
ติดทั้งสองหลอดนะครับจับ เสร็จแล้วอยากจะเร่งเต็มที่แค่ไหนก็เอาครับเอา
ก็ เฮ้ยสั่นหมดแล้ว
โอเคนะ เอา ไม่ขาดนะ นั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ